ไปไปลอยกลางว่างข้าวังหลายจอมองทันน่ะข้าวตั้ง,งสามโมงสามโมงอู้ลูกมาเต็มวัอหลายโมงหามอง, <laughs> มองเออลูกมาเมื่อหามองอามาถึงที่ในก็แปดโมงเนาะรอรอเอเอพี่น้องลอยในใกล้เนาะไก่เตอเตเต,ตเว,าาาว่าอยู่หลายวันนะนะาว่าเหยื่อเยอะ หวาวันหกวันเลยอ่ะหาวันหกวันแม่เล่งทำตัดเชียงอ่ะได้อยู่หลายวันเนี่ยข้าวเทียงก้ามก้ามก้าม,ม <c oughs> พี่น้องลอยในกินข้าวเจ้าค่ะกินขาา้าวเหนียวอ่ะ <c oughs> ข้าวเหนียวอ๋อวันพี่น้องไต้เย็นกันวันไหนพี่เฮิ่อนมีก้นอ่ะ <c oughs> ทีเฮ็นทีเฮ็นมีคนมองค่ะม,มาอยู่มาอาาย,นนยู่หาขกวนน่ะอ๋อลมมีคือปวามมายอะะใส่เลยลอันนี้นะคะมามาดำนาให้บ้านเรานะคะตอนนี้ก็มาทานข้าวทานอาหารเช้าก่อนไปดำดำนาคะ่ะเพราะว่ามาดำนา <c oughs> มากินจามลยเนาะมากินจามเออตั้งในหนึ่งวันกะหือเนาะวันาเงวันาเฮงฮ่าฮาฮฮงา่ัตไวเลยเนาะแมล่งเมล่งเขาเดมนแ่ไรวันหาเฮงยอมตักเสียงเน่เ่าฮ่าฮ่า่าฮ่า่เแล้วเมล่งแค่ไเขาแข่งก่อนได้รึฮก่่นึวันฮาเฮงนั่นมัน

2 vạn nè hoa. Tông vạn vạn quá. vạn nè cầm quá. vạn. quá. Sang nát. Vạn yêu hàn nèo. Va vạn yêu hàn nèo. Vạn yêu này nèo vạn nèo vạn nèo. Tông vạn nèo.

ออกไปนะคะไปดำนาจากนี่ไปที่นาก็เดินทางไกลเพองสมควรประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะนักทำไม่เร่งนักนอนเพิ่งจะได้ถึงง่ายๆเนี่ยจะเห็นจับว่ายนวำแห่งไก่เมื่อนาะ กอถ้าบอกว่าจะอยู่จนจะอยู่จนจะอยู่ทำจนเสร็จแล้วค่อยกลับนะคะ<อ> <c oughs> ในถงเนี่นเป็นอียงอ่ะในครับฮ <c oughs> ะเห็นผ้าเป็นผืนฮะเดอ้อ <c oughs>

อนาามเอาไงวะาวันเออหายเอาเงนเยน่นแหละสาบบุญคือคือนเดก็ชาวบ้านเหมือนไนชาวบ้านมือนนาชุนเมือมือชืนปียาม้นาก็ีเมาเลยน้องเลยีลูกน้ำีน้องมึงตบมาน้ำีมาในไร้ควายอ่ะ

หาวันกินินอนดีน้อนนอะออเนาะแขนเตนเนาะช่ว่าิเาเนียว่าอก้นชก่เ่มว่าเล้้าอ่อ่ะกวอโอ้เมื่อไรจงดูสิดวายสินึ่้กินอนน่ะเมื่อไรลอย